สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวอุ้มจะมาเตะบอลนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิเตะต้องอาบดอกเตะหล่นพี่ปีเริ่มปิดตานะคะ เกมนี้ปิดตาเตะบอลพญาเจ๊กเอามาจะสิปิดผู้ใด ปิดพ่อหรือปิดลูก ปิดตาเตะบอลนะคะ เรามารอลุ้นดูในกันด้วยกันนะคะ ลูกข่อยสิเห็นหุงยางบ่ล่ะ
ดึงเสือกไว้ยังอยู่
เออ เอา
ย
เออ ลูกข่อยไม่เห็นหุงหรอกนะ ตามกันแล้วเอา ส้นกันละเด้อนี่เอาสองสาว อีหลาเห็นหุงบ่ล่ะเห็นบอลบ่เอาเลย
เก็บยังอ่ะ
เออนั่นล่ะเตะเลยเท่านี้ เตะ ลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อน
เก็บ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 เตะ
คือแล้วคือแล้ว
ลองไหม เก็บลองจะได้ลองดูแท้
เอาให้พี่ปีเท่านี้ พี่ปีอยากนอนแล้ว
เห็นลูกบอลบ่วันนี้มาพี่
หาวนอนแล้วพี่ปีอยากนอนแล้ว โอ้นี่ดาวซันโวได้นี่พี่ปีนี่
เอาเตะ เตะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 
เดี๋ยว เฮ้ยอย่าลืม เตะคนละสามลูกเตะคนละสามลูก
โอ้
สาวไข่สิ
เออเอา พี่ปีพาบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เอาตาแล้วเอาอีก
เอาสองสาม
เดี๋ยวเห็นบอล
เอา
เอา เตะ
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
มาเอามันเข่าเป้าแม่เป้า
ลูกนี่ล่ะลูกนี่ล่ะสิคือพี่ปีเขาเป็นนักกีฬาเด้
มาซุ่มมาพี่
พี่ปีเขาเป็นตัวเก่ง
ต้ม
เอ้ยเฮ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 ้ย
เอาเลยลักไอ้เกียร์ซอย
เอาเอาอีได้ปะนี่
เอา
เอาอีได้ยัง
มาเลย
ยังก็อุ้มบุญเสียวอีหลี
เอาอีได้ปะนี่
อุ้มบุญเสียวอีหลีเท่านี้เอาว่าหันทดลองซื่อๆยังล่ะพี่
ยังก็หายากเลย ก็คือมันนั่น
ลูกก่อยเสียนหงยางมาบ่ล่ะ เออเอา เสียนหงยางบ่ล่ะอีหล่ะ
เอ๊ะ
เอา เย็บก็ต้องมีหน่อยเย็บเออเอา
หนึ่งสองสามโอ้ เอาเล่งใส่เล่งใส่นี่นะปองใหญ่ๆนี่แหม่หูใหญ่ๆนี่แหม่
เปิดตาได้ป่ะ
ไปแก้ตัวเปิดตา
เฮ้ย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 โอ้
ไปเปิดตาไปไปโอกาสเปิดตา
เอามาอีกทีนึง ยังวะมาหันขึ้นดีๆอยู่
คุณสาวอุ้มบุญเปิดตาออกเลย
เอาเลยเออเอาลูกนี่แหละที่คือแล้ว
เอาไปเปิดตาไปเปิดตา เปิดตาเตะไปดิ เอาลูก
เปิดตานำด้วย
เปิดตาเปิดตา
เปิดตาเอาเลยบัดนี้ตี ให้เขาเลยเขา
เปิดตานำด้วยได้ป่ะ
เออเอาปีนี่ละดาวซันโวเขา
ตั้งหลักก่อนนี่ติ๊กขา
เออ
เหยียบชิดเขียว
ขายาวพูดขายาวพูด เอาเอาเอาเต็มที่ เออ
ได้ยังไง
บ่คือบ่คือบ่คือ เห็นหงบ่ไหลล่ะเตะบอลนั่นฮะ เห็นหงบ่ ฮะ
หงข้ามเอาเนาะ
โอ้ค่ำๆเอา บ่เห็นหง
เอาว่ะ ไปอาบน้ำกันมั้ย
ไปอาบน้ำแล้วนะคะสาวอุ้มไปแล้ว
ใช่ครับ เข้าแล้ว
คนไหนจะปิดจ็อบให้กับเด็กของเรานะครับ38ตะกร้าสุดท้ายจากแม่ มีคะแนนพิเศษมันยังให้บอลมีคนใดอยากเป็นตะกร้า
โอ้พี่ปี นักกีฬาทีมชาติติเนี่ย <laughs> ไปอาบน้ำแล้วนะคะ สาวอุ้มพูนไปอาบน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะ เราเวลา จะได้เลิกกลับบ้าน
พ่อข้าปลาบอ ให้อ้วนเตะลูกสุดท้ายเหรอ จะได้38 9สุดท้ายเนี่ย ทำไงดี มีไหมเนาะมีไหมเนาะ38 9สุดท้ายนะครับถ้ามีเลขที่พี่เอกจะดีให้นะครับ จะให้น้องดาวคือพิเศษนะครับ
โอ้ รถดำนะคะดำมันคือดำขึ้นสูงแต่รถดำ เอารถไปถิ่มน้ำตีนั่น เอารถขึ้นเหลือตลอด ฮะ ล้อคือว่าไปน้ำ โอ้จะไว้ไปพยาเติงไปขาย เลิกเรียนเราก็เก็บขยะนะคะ เอาไปทิ้งนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ